ที่สองแล้วนะเจ้า สวัสดีปีใหม่เนาะ ปีเก่าก็ผ่านพ้นไปแล้ว ปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาแผวนะเจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเนอะ อันยอง สวัสดีเจ้าวันนี้สุพรรณก็จะพามาชม การตักขี้งัวในฟาร์มนะเจ้าวันนี้ ต้นก็กำลังตักอยู่หั่นนะเจ้า เดี๋ยวเจ้า ขี้หลายเจ้าวันนี้นะ ขี้ยังนักเลยนะเจ้าเนาะสุพรรณก็เลย คือต้นตักออกนะเจ้าบ่ได้ตักออกหมดนะเจ้า ตักออกเพียง อ่าสามส่วนนี่ก็จะออกเนี่ยสักสองส่วนเออออกสักส่วนเดียว เพราะว่าออกนักเดี๋ยวขี้มันจะเปี้ยเนาะ สุพรรณจะป้าไปพอปุ่นเนาะเจ้าเนาะ ก่อนเดี๋ยวเราจะตักเราก็จะต้องล็อกคองัวไว้ก่อนนะเจ้า สุพรรณก็จะล็อกคองัวไว้แบบนี้อะเจ้า เพื่อมัน อยู่แบบนี้ก่อนเนาะบ่เฮือมันไปปุ่นนะเจ้าถ้าเราปล่อยไว้นะมันก็จะ ย่างให้การทำงานเราลำบากเนาะเจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ สุพรรณก็จะพาไปชมนี่แหละเจ้าเนาะ ชมงัวในนะเจ้า ตักยากนะเจ้าขี้งัว ขอบใจหลายเด้อน้องบ่เป็นหยังบ่ว่างบ่ต้องมา <laughs> เอ้ยจะไล่ไว้แล้วบ่ได้ไล่หลายวันแล้วนะ เอ้ยตั้งอันนั้นบ่เป็น ตั้งค่านั่นบ่เป็นพี่พันธุ์ลองมาปักหมุดแน่จ้า ช่องร้องไหน เออร้องมัน ปีขวาลิขสิทธิ์อ่ะ พี่ก็เล่นเล่นหัวหัวมาน่ะ <laughs> เล่นเล่นหัวหัวดีกว่า <laughs> เอาเอาช่องเดียวดีก่อน <laughs> ช่องเพลงเอามาเม้นจ้า มันเม้นบ่ได้ช่องนั่นมันบ่มี ไวไฟ คอกนี่บ่มีไวไฟยังไหมนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปีจะซื้อซิมมาใส่ก่อน สวัสดีเจ้าน้องตุ๊กน้องตุ๊กขึ้นมาแด วันนี้ขึ้นก่อนเจ้า นั่นแหละจ้าอันโทรศัพท์เคียงที่อ้อยว่านะมันบ่มี Wi-Fi เจ้า Happy New Year เด้อน้องตุ๊กขอบคุณหลายๆ ตั้งแต่ผ่านมากะขึ้นเหียเตียเดียวเนาะ กำลังมาขึ้นข้างที่สองเนี่ยนี่ จอดยาว ขอบใจหลายเจ้าบ่เป็นหยังเด้อถ้ามีธุระก็บ่เป็นหยังเจ้าตุ๊กกี้ ช่องนี้มันต้องรอไงจ้าเอาช่องนั้นมา มันน่ะนี่มันบ่มี Wi-Fi <laughs> Wi-Fi บ่มี <laughs> เคียงนี่บ่มี Wi-Fi <laughs> มีเคียงเดียวเนี่ย <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> ที่ผ่านผ่านแล้วใช่ไหม อันผ่านแล้วเจ้าแต่ว่า เอ้ยหลง ไอ้กอกภาษีกอกก็ยังไปบ่ผ่านเนาะเต้าเอาของลูกสาวลงไปพุ่นน่ะน้องเนี่ยเฮ้อ เพราะว่าบัตรประจำตัวของปีมันหมดอายุน่ะ สวัสดีเจ้าพี่เพิ่งพันกับเปิดคอมล่าไว้หั่นน่ะมาเจ้าเนี่ย มีของปีเพิ่งของไอ้หมนกับของเซลเก้าสุพรรณเปิดละไว้หั่นน่ะ บดไปน่ะกลับไปถึงบ้านน่ะสุพรรณจะได้ปิดนะเจ้า อันนี้กับป้ามาพอการตักขี้งัวเนาะ <laughs> นี่เจ้าก็จะตักวางลงนี่เลย เว้ย ค่ะ กรอกภาษีผ่านแต่ยืนยันตัวตนยังไม่ผ่าน รอต่อไป รอต่อไปเจ้า จะอันย่าช่องครบเวอร์เพลงเหรอ บางคนก็ว่า กันหลายอย่างเนาะ วันนี้ว่าจะเอานี่แหละน้องเปลี่ยน สมมีไวไฟนะ เออเออเดี๋ยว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 ก่อน ปีต้องงานนี่เนาะ บัตรหมดอายุเลยใช้พาสแทนแต่ในพาสนามสกุลดันไม่ตรง <laughs> เอ้ยหมุนมาได้ <laughs> เอ้ยหมุน มาคืนแล้วเต้ากะทีบ่ สุพรรณก็เลยบานย้อนหลังเฮือนมาเจ้านี่เนอะ พันย้อนหลังเฮือเอ้ยหมุนแล้วก็เซลก้าแล้วก็พี่พึ่งลาวหั่นน่ะ ลาวในคอมมัน ช่วยกันนะเจ้า <laughs> อันเขาว่ามัน เป็นเพลงก็ยังว่านั่นน่ะโอ้ยก็บุหูเลี้ยงหูแล้วก็ก็ว่าจะย่าอยู่ ย่าเล่นๆหัวหัวไปน่ะ เดี๋ยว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 อู้เอ้ยเดี๋ยวปึ๊กเนาะน้องเนาะเดี๋ยวกัน เป็นฮอตสปอตตรงนี้จะใช้ได้กันได้หลายเครื่องค่ะ น้องเอ้ยใจ ไวไฟ ของมันใจได้ก็ล่ะฮอตสปอต ถ้าแล้วเอ้ยร้องย่าแล้วมันย่าบ่ได้ เจ้าปีมอนบ่เป็นหยังจ้อยนะเจ้า สุพรรณมีเวลาสุพรรณก็เปิดให้ตลอดย้อนหลังนะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่แมวขอบเจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาเอาหาน้องหานุ่ง ขอบคุณหลายๆจ้าเดี๋ยว สุพรรณกันเดี๋ยวก่อนลืมก่อน เอ๊ะ มาเนอะสุพรรณเอาตังเหล่านี่กัน พี่พันร้องมันบ่ผิดกฎ คนที่ผิดกฎคือคนที่ดูเพลง ดูดเพลงเขามาลง เออแกโทรมาแล้วนะ เข้าแกโทรมาหานี่เนี่ยแบบนี้ โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเท่าแกก็นั่น ถ้าเท่าแกได้ก็ คิดบอก เดี๋ยวเด้อ เออมาแล้วเท่าแกเท่าแกว่าวันพุกต้นไปหาหมอตายนะเท่าแกเท่าแกว่าวันพุกต้นไปหาหมอตายนะ ไปไหนหมดแล้วนะ ไปไหนหมดแล้วประหารข้อความแล้วมาละ เห็นพี่มานีร้องบ่อผ่านหมดแล้วนั่น โอเคเจ้านุ่งเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตรหัสนั้นเพจนี่กันก่อนช่องนี่กันก่อน อ่า เฮ้มาละมาละพญาแต่ดอนี่ นี่ก็ เอา มันบ่มีว่ะ น้องน้องเวลาปักหมุดไปย่าจะได้เอ้ยย่าบ่เป็น <laughs> เมื่อคืนสามทุ่มขึ้นไหม อ้ายนะปักหมุดจะแดกำนี่ ข้าเจ้าจะบ้าตายละเฮ้ย ไปชื่อช่องคำ คำว่าปักหมุดบ่มีน้อง เดี๋ยวเด้อให้ทายพอละ มันมีตัวเอี้ยพิมพ์ว่าฝากช่องลองด้วยค่ะ ปกติมันต้องมี อ๋อถ้าแนวนอนเนี่ยบ่ได้บ่ บ่ว่า ว้าวพี่ฮู้ยังนะ เบิ่งตีตะ น่ะเนี่ยแนวตั้งไหม โอ้หมูก็จะหนีหมดจ้า พี่โจ <laughs> โมก็จะหนีล่าหมดก็ได้ เอ้ยนะ เดี๋ยวสุพรรณไปเอาที่สู้ให้ต้นกัน เดี๋ยวก็ข้าวมาใหม่จ้าแนวตั้งเอา เฮ้ยนะ <laughs> สุพรรณกับบลูเลี้ยงแล้ว อัน สุพรรณขอตั๋วลงกันเนอะถ้ามีธุระก็ไปได้เลยเด้อเจ้าเดี๋ยวสุพรรณลองไล่ยาวไล่แนวตั้งกันเนอะ ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าถ้ามีธุระก็ออกได้เลยเนอะเจ้าสุพรรณก็จะไล่มันๆหัวๆไปอะนะ เดี๋ยวสุพรรณขอตั้งแนวตั้งก่อนเนาะสุพรรณบ่ฮู้เจ้า <laughs> ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวนะ